มาเอาลิงก์ URL จาก YouTube นะครับ ก็เนี่ย มันจะมี URL นะครับ นี่คือช่อง URL นะครับ URL เราจะก๊อปไปไอ้ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยนะ เราจะก๊อปตรงนี้ไปใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือช่องทางที่1นะครับ ช่องทางที่2ก็คือมาตรงนี้นะครับ เราก๊อปจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ ในช่องนี้นะครับ แล้ว ช่องทางที่3นะครับไอช่องทางที่3เนี่ยเราสามารถเอาไปติดหน้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์หรือว่าหลังเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เราก็ก๊อปโค้ดนี้ไปแล้วก็ไปวางในเว็บนะครับที่เราสร้างขึ้นมา เอาไปวางแล้วก็จะมีวิดีโอเล่นแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับเดี๋ยว ในส่วนนี้ ผมจะเอาลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ เราจะไปเล่นเราไปแชร์ในห้องแชทของเรา ผมก็ก๊อปมา เพื่อความแน่ใจ ตัดมาเลย โอเค ก็มาที่ห้องของเรานะครับ แล้วก็มาที่คำว่าเพิ่มวิดีโอนะครับเพลง list นะฮะ ผมก็คลิกเข้าไป แล้วก็วาง URL ตรงนี้นะครับ วาง URL ลงไป นะครับ แค่นี้ครับ วิดีโอมันก็จะ รันขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราต้องกดค้นหาก่อนนะฮะถ้ามันเจอวิดีโอแล้วมันจะรันขึ้นเอง เห็นไหมครับมาละนะครับ เราไม่ต้องคลิกอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมาเล่นเอง เราไม่ต้องคลิกอะไรเลย แต่มันจะเข้ามาเล่นเองอัตโนมัติ ลักษณะมันจะช้า ครับ วิดีโอเล่นแล้วนะครับ นะครับวิดีโอมันจะเล่นละ นี่คือ มัน วิดีโอเนี่ยมันจะเล่นนะครับวิดีโอตรงนี้นะครับเราไปเอา URL มาเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเพิ่มได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจำกัดไหมนะครับ แต่ว่าผมเคยเพิ่มเข้ามา10รายการ นะครับ10วิดีโอแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนทดสอบแล้วว่ามันเพิ่มได้กี่วิดีโอแล้วก็ลองโพสต์บอกรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวใน มันน่าจะเล่น เดี๋ยวในส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะคอยหา วิดีโอเสริมนะครับมาบอกหรือว่ามาแชร์ต่อ นะครับเนี่ยมันก็จะเล่นนะครับถ้าว่ามาเน็ตของเราเร็วพอนะครับมันก็จะเล่นแบบเต็มที่เลยแต่ว่าตอนนี้ผมใช้โปรแกรมบันทึกอยู่ก็เลยทำให้มันค่อนข้างจะช้านะครับ อันนี้คือการ เอาวิดีโอมาแชร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มแล้วก็เอา URL มาเพิ่มได้นะครับแล้วก็ ถ้าเราอยากจะแชร์ให้เพื่อนใน Google Plus ของเราเห็นนะฮะเราก็แบ่ง ตรงนี้เข้าไปนะฮะ ถ้าเราอยากจะชวนเพื่อนเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเชิญนะ ถ้าเราอยากจะแบ่งหน้าจอของเราแบ่งให้เพื่อนของเราเห็นนะเราก็แชร์หน้าจอ ก็คือเราจะแชร์เฉพาะ ไอ้หน้าโปรแกรมนะครับ หรือว่าหน้าอย่างเราเปิด My Computer ขึ้นมาเราอยากให้เขาเห็นแค่ My Computer เราก็ทำได้นะครับแต่ว่าในวิดีโอนะครับถ้าผมจะมาสอนในวิดีโอถัดไปเพราะว่า ตอนนี้คอมมันช้ามากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเชิญ ในวิธีการเชิญเพื่อนนะเดี๋ยวคลิกเลยนะครับคลิกปึ๊บ ก็จะมีนะครับก็จะมีหน้าเชิญคนอื่นนะเข้าสู่ Hangout นี้นะหมายถึงว่า เราเชิญเพื่อนเข้ามาได้เรื่อยๆจะเชิญ จะให้เพื่อนทั้งของให้เพื่อนใน Google Plus ของเราทั้งหมด เข้า มาหมดเลยก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเขายอมรับ เขายอมที่จะเข้ามานะฮะ ก็ ถ้าเราเพิ่มเพื่อนทั้งหมดก็คือเพื่อนทั้งหมดที่ เป็นเพื่อนของเราใน Google Plus น่ะ ในระบบ Google Plus เนี่ยจะส่งคำเชิญออกไปให้เขา นะครับทุกๆคนนะในที่เป็นเพื่อนของเรานะครับ แต่ว่า ถ้าว่าเราส่งไปแล้วเขายังไม่ยอมรับก็แสดงว่าเขาไม่อยากเข้าห้องก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้คือ แสดงตัวตนว่าเพื่อนคนนี้กำลังออนไลน์อยู่นะกำลังออนไลน์อยู่ ออนไลน์อยู่นะแต่ว่าถ้าไม่ออนไลน์ก็คือลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเพื่อนนะครับเราก็พิมพ์ชื่อตรงนี้ก็ได้นะ พิมพ์ชื่อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างสมมติว่าถ้าเราอยากจะคุยกัน เพียงแค่ ตัวต่อตัวนะครับหรือว่าเพื่อนกับเพื่อนเท่านั้นนะครับเราก็คลิก เลือกเพื่อนที่เราจะคุยด้วยนะครับคลิกปึ๊ดนะแล้วก็แฮงเอาท์นะครับ อย่างสมมติว่าผมจะคุยกับ เพื่อนคนนี้แล้วกันนะเพื่อนคนนี้ตัวอย่าง ผมคลิกนะครับ คลิกแล้วนะเดี๋ยวเราสักครู่นะ อันนี้คือผมจะคุยกับเพื่อนคนเนี้ยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เขาออนไลน์อยู่นะครับ ก็ชื่อรายชื่อของเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปิดห้องแฮงเชิญเขาเข้ามานะครับผมก็กด แฮงเอาท์ นะ กดแฮงไปเลย ก็ประมาณถ้าว่าเราส่งคำเชิญไปแล้วเขาไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรนะเราก็เชิญเพื่อนใหม่เข้ามาได้เรื่อยๆ เพื่อนตรงเนี้ยเราเชิญ ได้ไม่จำกัดครับ เราเชิญเข้ามาได้ไม่จำกัด นะครับ เชิญเข้ามาแล้ว ถ้าว่าเขาคุย พยายามถ้าเราเป็นคนเปิดห้องนะครับเราพยายาม ให้เขาพูดหรือว่า ไม่ควรจะพูดจาดูหมิ่น พูดจา ที่มัน ไร้มารยาทนะครับควรจะเขียน ใช้ห้องแชทเขียนแจ้งเตือนนะครับกฎกติกาในการเปิดห้องหน่อยว่า เข้าห้องแล้วไม่ควรจะพูดจา เสียมารยาทกับเพื่อนร่วมห้องนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเข้ามาปุ๊บมันมาด่ากันอย่างเดียว ต้องเชิญออกอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็คือกำลังส่งคำเชิญนะครับ ผมได้ส่งไปแล้วนะครับก็ ส่งไปแล้วผมก็เปิดห้องรออยู่ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามา ก็จะโผล่ตรงนี้นะครับจะแสดงรายชื่อของเขาตรงนี้นะฮะ จะแสดงรายชื่อของเขาตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะคุยกับผมถ้าเขาไม่มีไมค์อ่ะเขาก็จะใช้ห้องแชทก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเขามีไมค์เขาจะใช้ไมค์คุยกับผมแบบเนี้ยเขาก็จะได้ยินเสียงผมผมก็จะได้ยินเสียงเขานะฮะ ง่ายๆเลยอันนี้คือเป็นการเปิดห้องเพื่อที่จะคุยกันแบบ การไม่ว่าจะเป็นการแชร์นะครับการแชร์การคุยนะการคุยด้วยเสียงการคุยด้วยห้องแชทนะครับ มันก็เป็นข้อดีหมดเลยนะครับเป็นทั้งประโยชน์นะครับประโยชน์และประหยัดนะครับผมเนี่ยครับคือเป็นหลักๆที่ผมอยากแนะนำว่าทำไมนะครับ Google Plus มีข้อดี ดีกว่าFacebook นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันดีกว่า Facebook นะครับแต่ว่าสำหรับท่านอื่นแล้ว ไม่รู้ว่า Facebook มีข้อดียังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมก็ยังใช้ Facebook อยู่มันก็ เป็นโซเชียล หนึ่งที่ว่าเราไม่ควรขาดนะถ้าเราเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วเราไม่ควรขาด นะครับส่วนวิดีโอในการเปิดห้องแชทนะครับเปิดห้อง Google Chat Google Plus ตัวเนี้ยผมจะฝากวิดีโอในการสอนใช้งานพื้นฐานไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยววิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะมาสอน ทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็รายละเอียดอย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็จะอัปเดตวิดีโอเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ การปรุงแต่งอะไรต่างๆนะครับผม อันนี้คือเป็นการสอนงาน เพื่อที่เราจะเปิดห้องแล้วก็ใช้งานระบบต่างๆของGoogle Plus ได้อย่างละเอียดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดเป็นห้องประชุม หรือว่าห้องคุยสด หรือว่าห้องแนะนำสมาชิกใหม่ของ Happy to Play ก็ ถือว่า ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นระบบสื่อกลางที่เราสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม